สวัสดีครับ Canva อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ในงานนำเสนอหรือว่า Presentation ด้วย Canva นะครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะใช้สมาร์ทโฟนนะครับ เป็นตัวรีโมทหรือว่าเป็นตัวเปลี่ยนสไลด์ได้แล้วนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับ ให้สร้างงานนำเสนอขึ้นมา หรือว่าเปิดงานนำเสนอของเราที่มีอยู่แล้วนะครับ จากนั้นเวลาที่เราจะนำเสนอนะครับ ให้มาที่เมนูแชร์นะครับ แล้วก็ไปที่ปุ่ม Present ตรงนี้นะครับ หรือจะ Present ตรงนี้ก็ได้อันเดียวกันนะครับ เมื่อเราคลิกปุ่ม Present ขึ้นมานะครับ ให้เรามาเลือกประเภทก่อนนะครับ ซึ่งจะมีประเภทมาตรฐานเล่นอัตโนมัตินะครับ มุมมองผู้ Present แล้วก็ Present และบันทึกนะครับ ในที่นี้ให้เลือกไปที่มุมมองผู้ Present นะครับคลิกไปที่มุมมองผู้ Present แบบนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Present ได้เลยครับ อพอกด Present ขึ้นมานะครับ มันก็จะมีหน้าต่างซ้อนขึ้นมาแบบนี้นะครับ เข้าสู่โหมดเต็มหน้าจอนะครับ อันนี้ผมจะปิดไปก่อนนะครับ จากนั้นผมจะย่อนะครับ ตรงนี้ลงมาก่อนนะครับ ย่อหน้าต่างเล็กนี้มาก่อน ตรงนี้ก็จะบอกว่าหน้าต่างผู้ Present นะครับสำหรับคุณเท่านั้นนะครับ สามารถมองเห็นได้เช่นแล็ปท็อปหรือคุณจะหรือของคุณหรือหน้าจอแสดงแทนเข้าใจแล้ว แล้วก็ปิดตรงนี้ไปเลย โอเคนะครับ ทีนี้สังเกตตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอ pause ชั่วคราวก่อนนะครับ ตรงนี้เราจะเห็น สาม จุด นะครับ เราจะเห็น สาม จุดตรงนี้ให้เราคลิกไปที่ สาม จุดตรงนี้ และจะเห็นเมนูนี้ขึ้นมานะครับ แชร์การควบคุมระยะไกลครับ นี่นะครับ ให้คลิกที่ปุ่ม แชร์การควบคุมระยะไกลครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นคำว่าเชื่อมต่อ แล้วมันจะมีลิงก์ขึ้นมาให้เรานะครับ ให้กดไปที่คัดลอกลิงก์ครับ คัดลอกลิงก์พอคัดลอกลิงก์เสร็จก็ปิดตรงนี้ไปได้เลยนะครับอพอเราได้ลิงก์แล้วนะครับ เราก็ เอาไปใส่ในสมาร์ทโฟนนะครับ ในที่นี้ผมจะเอาไป เอาไปฝากผ่าน line ผมก็แล้วกันนะครับ ผมก็ Ctrl V นะครับ กด Enter อ่ะ จากนั้นนะครับเมื่อนะครับส่งเข้าไปในกลุ่ม line แล้วนะครับ ผมก็จะเปิดสมาร์ทโฟนขึ้นมานี่นะครับ แล้วก็มาที่ลิงก์นี้ จากนั้นก็จะเปิดลิงก์นี้ขึ้นมานะครับ Presentation Control นี่กำลังเชื่อมต่อนี่นะครับ เราจะเห็นปุ่มเดินหน้าถอยหลังของสไลด์เราเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราเริ่มนะครับ ควบคุมนะครับแล้วก็เริ่ม Present ได้เลยครับอ่ามุมมองผู้ Present กด Present ได้เลยนะครับ อ่าเริ่ม Present เข้าสู่โหมดอะไรผมก็จะย่อไว้เหมือนเดิมนะครับ อ่าทีนี้ผมก็จะใช้สมาร์ทโฟนนะครับนี่นะครับ ผมจะใช้สมาร์ทโฟนในการเปลี่ยนสไลด์นี้นะครับ เปลี่ยนสไลด์นี้นะครับอ่าผมจะแตะไปที่สไลด์ถัดไป นะเรียบร้อยนะครับเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ สไลด์นี้เปลี่ยน นะเป็นการแตะไปที่สมาร์ทโฟนนะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับนี่นะฮะ สบายเลยนะครับต่อไปนะครับ เราเชื่อมโปรเจคเตอร์ขึ้นไปหน้าจอนะครับเวลาที่เรา present เนี่ยเราเดินลงมาข้างล่างเลยนะครับ เนี่ยใช้สมาร์ทโฟนของเรานะครับ control นะไม่ต้องไปนั่งอยู่หน้าจออีกต่อไปแล้วนะครับนี่นะครับแล้วก็เลื่อนได้เลยนี่นะครับ นะนะครับหรือจะถอยหลังเนี่ยถอยหลังได้เลยนะครับเดินหน้าถอยหลังได้สบายเลย นี่เห็นไหมครับ นี่สบายสบายนะครับ ยอดเยี่ยมเลยนะครับตอนนี้เราสะดวกสบายมากนะครับ ในการใช้งาน Canva นะครับโดยการรีโมทหรือว่า control นะครับ ควบคุมการเปลี่ยนสไลด์นะครับ ด้วยสมาร์ทโฟนแบบนี้เลยนะครับ ยังไงก็ไปลองใช้นะครับประโยชน์จาก Canva ที่อัปเดตล่าสุดนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ